แล้วมาบัดนี้ก่อนที่พระพ้นใหญ่กายผาพงไปอ่างทอง พวกเขาอยู่เมืองหงทั้งเมืองทองแก้วไกลเอกเข้าไปบุญเกิดแต่ก่อน เรา สวมเสนาเขาพากันเก้าเอาไปสองเมืองบ้องไฟแสน ห้าสายแนนผ้าแดงที่แกงเต่าโอ้ บ่มี ได้ ให้คนเอาบังไฟขึ้นมาเทียมแล้วท่าทางเบิ่งทางหัวทางห่างโหกระนวลลูกโตสังงามโก โพ สุทาง หางก็ป้องเลี้ยงคอกำเกิงทั้งหัว ตัวเล่ากิ่งกะงามสมกะมองสูงบัดยามมือ ฟุง ขึ้นสูงสูงเนื้อลาจะลงมาไทยหน้าพี่ ให้ได้ไอ้คนนี้มาเป็นเมียอยู่ตอนสิมีย้อนเจ้าผู้เดียว และแท้จากหัวมาสุดท้ายสิบหกคือพอดีก็มีไผ่งามคือระวางห่างบางเอาไว้ คือที่หนึ่งเพิ่นว่าใจเป็นต่อบ่มีร้องคือที่สองแม่นไผ่ไผ่กะยอมแพ้ คือที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ผงคนดูอยู่ใต้ ลางคือที่สี่สมผู้สาวแม่อ่านได้แย่ หนา พอ นะ คือที่หาพระขันอกจอจำบ่แตกเครื่องเป็นคุยผง คนเขาเอาลงตมกะบองสี เอียง ยอ คือเที่ยวตกลงนี่แนวโง่ขึ้นไก่หัวพ้นใหญ่แตกเตือนคือที่เจ็ดไปร้อยร้อยอ่อนอาเขาเลยทา ต่อ พนัน คือที่แปดฟังเสียงดังจันจันที่นายร้องถึงหัว เลี้ยวเห็นควันขวาหนู ไปเบิ่งดาวอยู่ถึงฟ้า คือที่เขาจนสาวเลือพื้นผ้างูยีแลน้ำเมืองคือที่สิบหางพอท่านในแก่มองทางหัว ปฏิเอ็นย้อนลง คือสิบเอ็ดพันวาเบ็ดทองน้องขามทงบ่เห็นควรคือสิบสองผู้สาวสวนเมื่อยามอยากความนอนอยู่ใน โบ เกือบสิบสามจนมีเนี้เริ่มผ่าอังสาก็ป้าเอาแรงเกือบสิบสี่พุงแม่มันออกลูกหน่อยฟังเสียงกองแอบกระจาย เกือบสิบห้าพอแต่นายจากหานก็จากเด่นเจ้าป่าควรสวนตะวันลงแรง จังกวยโง่คืนโค เกือบเสียงอกเจ้าของตีอกโอ้ยฟังเสียงน้ำโยกับพี่ มาตกหัวความบอดีบุญบ่มีบ่ได้ไอมาอยู่สอนสินอนเธอ อยู่ จังได้ นอละแฟน สายแนนยาน ครับผมขอบคุณหลายๆครับเด้อจะมานั่งเป็นกำลังใจให้เอาบัตรฟังสมพรก่อนที่สาม <laughs> มีอะไรจะลอยเข้ามา